อ่อน นี่นะพร้อมดอกเลยนะ
ใส่ไปแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้ยังไม่ร้อนเดี๋ยว แล้วก็ตะไคร้ โหระพา
โอ้โห
ใบมะกรูดพร้อมนะอันนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเรียบร้อยแล้วอ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้วตั้งใบอย่างงี้นะ
ใช่ครับ อีกอย่าง
นี่นะคน
อะไรทั้งตัวเลยนะครับ ให้น้ำเดือดอ้าว
อืม
ห้ามคนนะครับ เดี๋ยวคาว
ต่อสักครู่
โอเค
โอ้เหี้ยเลยอีก <laughs> มา อันนี้ไม่เอา
เลย อืม
มานั่งกินกันแซ่บๆตัดคอยดูกูอยู่นะ
อืม
ไม่ เพื่อนผมมันเยอะมันทางทหาร ทางผอก็
อึ่งปากขวด
อีนุ้ยก็ได้แบบไอ้รักมึงกินอึ้ง มึงบ้าป่ะเนี่ยอึ้งอย่างโอ้
กินได้แต่ว่า
โหเหี้ยสวัสดีครับ ผม อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์สมณีก็ เป็นพอสออยู่ที่ สวนดุสิตสุพรรณนะครับ อันนี้ เป็นวิทยากรให้พี่น้อยหน่อยเดี๋ยวผมจะ
อันนี้ทำอะไร
ทำอันนี้ไงฮะเนี่ย เอามาดูกันเอา
ปลาไหลปลาไหลครับ
ออกเวรมาก็เลย
ออกเวียนเลย
จะมา ทำต้มปลาไหลเป็ดให้ ลุงน้อย channel ชิมกัน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็ เดี๋ยวผมถอดเสื้อก่อนไหม เดี๋ยวไม่สุภาพเองนะ ก็เลยแบบ นี่ ล้างน้ำก่อนนะผ่าท้องเรียบร้อยนะ
อืม
จะมาต้มเป็ดให้ลุงน้อย channel ชิมกัน งานนี้นะ
อืม เอามาจากไหนปลาไหลติดเบ็ด
อ๋อติดเบ็ดไอ้น้องไอ้ถ่ายไอ้น้องเขาเอามาให้แล้วทีนี้ว่า
อืม
มีเวลาว่างพอดีผมปกติแล้วผมไม่ค่อยว่างหรอก
ล้าง อืม
พอดีว่าวันนี้ก็จังหวะก็เจอกันก็มา
นี่ผัก
ปกติผมจะไปทำงานทุกวัน
อืม
วันนี้ก็เลยเจอกันวันนี้ก็เลยมาอร่อยกันมา ใบโหระพา
มะขามอ่อนเด็ด
นี่ครับ
ขั้นแรกเลยครับ
ดอกมะขามอ่อนครับ
ล้างมือหรือยัง
อืม
ล้างแล้วครับ ดอกมะขามอ่อน
ล้างแล้วอ่ะ
อันนี้
นี่มีตะไคร้
พ่อใหญ่เกียงพ่อใหญ่เกียง
มีตะไคร้
ใหญ่อ่ะ
ติดแล้วไฟ
ไม่อะไม่ได้ลุงป้อมนี่แย่เลยนะ
อ่าเอา ไฟติดแล้วครับ
นี่นะ ดังไฟติดแล้วผมจะตั้งหม้อแล้ว
ตั้งหม้อเอา
ไอ้น้องเกียงไปเอาปลามา ที่กระมังนู้นนะพี่น้อยไปดู
ไม่เคยได้
น้องเกียงน้องเกียง
ถ้างานนี้น้องเกียง
แนะนำเครื่องปรุงก่อน
มาดู ใบมะขามอ่อน นี่นะพร้อมดอกเลยนะ
ใส่ไปแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้ยังไม่ร้อนเดี๋ยว แล้วก็ตะไคร้ โหระพา
โอ้โห
ใบมะกรูดพร้อมนะอันนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเรียบร้อยแล้วอ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้วตั้งใบอย่างงี้นะ
ใช่ครับ อีกอย่างพี่น้อยเดี๋ยว
นี่นะ เออ
ต้องใส่เกลือไปด้วยนะ
ใส่เกลือ
ใส่ไปเลย1 ช้อน
ใส่เกลือหนึ่งช้อน
ครับผม
กำใส่เลยดิเกลือ
เอา เดี๋ยวชูรสอีก1ช้อนนะครับเพราะว่า คนบ้านเราถ้าไม่กินชูรสนี่มัน
น่ะชูรสครับ
ไม่โอเคเอาชูรสช้อนหนึ่งอะนะ เอามา
น้องเกียงอะ ปลาไหลตัวใหญ่ๆ
โอ้ยังน่ารักเลย
โอเค
ทำกับข้าวกับปลา
พี่น้อยก็ใช้
น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว
ไอ้เดี๋ยวกูจะตั้งมุกให้พี่น้อยบอก
แป๊บหนึ่ง
พี่น้อยช่วยด้วยโอ้โหนี่
ไอ้คนนอกไปข้ามพูดเหรอวะอร่อยอร่อยอร่อย
ปลาไหลปลาไหล
ดูนะครับนี่โอ้ย
ก็บอก
เออครับพี่น้อง
ปลาไหลตัวใหญ่ๆเห็นไหมครับโอ้โห
ลูกเจี๊ยบก็มี
โอ้โห
อะไรวะเดี๋ยว
มีลูกเจี๊ยบ
พี่น้อยจะพูดว่าอะไรคนสุพรรณบอกว่าคำว่าอร่อยไม่ใช่นะเขาไม่ใช่
ตัวนึงครับ อย่างร้อย
บ้านเราพูดว่าอะไร
อร่อย
ภาษาไทยก็ได้
โอ้โหอร่อยเกิน
ภาษาไทยก็ได้ครับ
นี่คือต้มเป็ดก็ใส่ทั้งตัวแล้วครับ
นี่
เดี๋ยวโชว์หน่อย
วิธี ต้มเป็ดนะครับ
อย่าไปคนมันนะ
ใส่ปลาไหลทั้งตัวเลยนะครับ
แต่คน
ให้น้ำเดือด ห้ามคนนะครับเดี๋ยวคาว
ต่อสักครู่อีกครึ่งชั่วโมง
ไฟติดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยซิมกัน
คนใส่ไฟนะน้องเกียง
เดี๋ยว จัดฉากแล้วว้าวแล้ว
มาโอ้โหยังเดือด้
มาโอ ปุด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 
โอ้โห น่ากินไหมครับ
ครับน้องเกียงน่ากินมากครับ
โอ้โห
เอามา
โอ้โห อย่างน้อยอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยไม่ต้องอีกอย่างมากมายเทียมใส่ลงไปพริกใส่ลงไป คนสุพรรณเขาจะใส่เกลือลงไป
เกลือลงไป
ดูนะครับ
ชูรสลงไป
ชูรสเล็กน้อย แค่นั้นแล้วกัน เดี๋ยว
จิ้ม
น้ำจิ้ม เสร็จแล้วพวกผมนี่กินเค็มกันนะก็จะใส่เยอะหน่อย แล้วแต่แล้ว เอาไอ้อะไรฝาเขียวใส่สักหน่อยนึง
ใส่ด้วยเหรอ
หอมหอมหน่อยนึง
<laughs>
ใช่ ใส่น้ำส้มเลย ส้มมะขามก็ได้อะไรก็ได้ แต่ว่าจะใส่น้ำส้มสักช้อนหนึ่ง
เอาเลย สูตร ผู้พัน
มาเดี๋ยวเจอกิน
สูตรผู้พันตึง
เอาเดี๋ยวกินกับน้ำกินกับปลาไหลอร่อยมากกันโอ้โห เป็นยังไงวะเปื่อยยัง
โอ้โหเนื้อแตกแล้วครับ ชิมดิ
ถ้าอย่างนั้นก็
ได้ยัง
เอาถ้างั้น
สุกแล้วสุกแล้ว
ก็จัดไป
จัดไป
จัดไป โอ้เหี้ยเลยอีก <laughs> มา อันนี้ไม่เอาไม่เอา
เลย
มานั่งกินกันแซ่บๆตัดก่อน แก้คาวเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
บ่มีหยังดอก ต้มปลาไหลแซ่บๆ กันเนี่ย
เมนูบ้านๆ ครับ
เอามา มา ขยับ ขยับมาให้พี่น้อยนั่งมา
เมนูบ้านๆ อย่างหรอยอะ
หรอยเลยนะ
อย่างหรอยอะ เมนูบ้านๆ ครับ มา เอา ผู้ชม
เอา
โอ้โห มา ท่านผู้ชม อย่างหรอยจริง
ต้มเอี้ยน
ต้มเอี้ยน ต้มเอี้ยน
ท่านผู้ชม นี่ดูอย่างหรอย
เอากินเลย
พี่น้อยแกก็เลยแบบ เอ้ย กินเป็นหรือว่ารัก กินเป็นเนี่ย กินให้ดูนี่
พี่ครับ
เอาเลยพี่น้อยเอา
พี่ทำมาอย่างหรอยอะ
หรอยไหม เอาไว้นี่แหละ กินด้วยกัน
ต้มเปรตปลาไหลครับ ผมขอแนะนำครับ ต้มทั้งตัวเลยครับ ต้องเจออย่างเงี้ยครับ รสชาติแซ่บ ยอดมะขาม ดอกมะขามอ่อนครับ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มเดิมที พี่รักก็ไม่เคยกินหรอกปลาไหลต้มเปรตอะ
แกหยุด
พอมามีน้องเขยก็เลยกินเป็นเนี่ย นี่มัน
ท่านผู้ชม
ต้นตำรับ ต้นตำรับคือพี่น้อยเขา
ท่านผู้ชมครับ อย่างหรอย
พี่น้อยเขาทำเป็น เขาเด็ดกินอย่างนี้เลยพี่
ติดตาม ติดตาม
ฝากติดตามลุงรัก พี่น้อย ลุงน้อย Channel กับลุงรัก Channel ด้วยนะครับผม
ถ้าคิดถึงผม
แต่ลุงรัก Channel ไม่มีแล้ว เดี๋ยว ก็คือทำที่เดียวก็คือลุงน้อย Channel ครับ นะ
ถ้าคิดถึงผมมาหาผมเองได้นะครับ
อร่อย อร่อยว่ะลุงน้อย สูตร
โอเค โอเค อย่างหรอยอะ
อร่อยมะ
อาจารย์น้อยไม่ยอมปิดคลิป
มากินกับผมครับ
กินสักหน่อย
นี่ เชิญเลยครับ พี่ครับ มานี่
แล้วป้อมอีกนะ ข้าวพี่น้อย
เอา นี่พี่น้อย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ กินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไป โอ้ เรืออีก เอาพี่น้อยเอา อร่อย
ไม่เป็นไร ข้าวมา
กินกันเล่นๆ กินแกล้ม นี่นะ แล้วใครดูคลิปเนี้ย โด่งดังทั่วประเทศ คนคอยดูกูอยู่นะ ไม่ เพื่อนผมมันเยอะ มันทางทหาร ทาง ผอ. ก็คอยดูไอ้รักอยู่ว่า
เดี๋ยวน้องช่วย
กูจะทำคลิปอะไรวะ
ตักเลย
ถ่ายรูปลงไปเล่นๆ แม่งก็คนไลค์ 100 กว่าแล้ว โอ้ย ถ้ากูทำคลิปไม่ 400-500 อะ เดี๋ยวมันแชร์กูชิบหายเลย
นี่ พี่น้อย ผมพูดอะไรพี่ขำ
ก็ไม่มะขามมันเข้ากันนะ
เข้ากัน
วันนั้น บ้านนาทูด ไอ้เหี้ยคนมะขาม ดอกมะขามอ่อนเต็มต้นเลย
ต้มอึ่งก็เข้ากันนะ
เข้า เข้า ผม พี่น้อยผมอยากได้ ไอ้ห่ามันหาไม่ได้กันอึ่ง
อึ่งต้องเมืองกาญ
ได้ข่าวบอกโล 500 เหมือนกันไอ้สัตว์
เรื่องจริง
ไม่ไหวเกียง แพงเกิน
อึ่งต้องเมืองกาญ
ข้างบ้านกูก็ลองอยู่ ไม่มีใครจับให้
โอ้ บ้านเรามันอึ่งไอ้นั่น
อึ่งยาง
อันนั้นอึ่งปากขวด
เหมือนกัน
ถูกต้อง
อึ่งยางก็กินได้อยู่
กินได้ อึ่งยางอร่อยกว่า
อึ่งปากขวด
อีนุ้ยก็ถามว่า ไอ้รักมึงกินอึ่ง มึงบ้าปะเนี่ย อึ่งยาง
กินได้แต่ว่า
โอ้ย เหี้ย อร่อย กระดูกกรอบด้วยบอก
รัก แกจำได้
กูกินอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ย อนุรักษ์ แกจำได้ไหม
อีนุ้ยตกใจอะ
เดินช่องเดียวไป มีบ่ออยู่ข้างล่าง ล่างบ้านเนี่ยใช่ป่ะ
ถูก ตรงเนี้ย
เออ
บ่อเก่า บ่ออึ่ง
เหี้ย อึ่ง เออ
มันอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
เนี่ย หลังบ้าน
เด็กๆ อะ
ได้หลามเนี่ย ร้องออดอาดออดอาดหมดไอ้เหี้ย
เด็กๆ
เดี๋ยวพอมืดมันก็ร้อง
เออ เด็กๆ ฉันเนี่ยฉัน
ลูกหลานมันเยอะแยะไป กูขี้เกียจจะไปบอกไอ้หลาม กูเข้าไปจับ
คนเหี้ย